โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ The frost HP มันเคยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมSubway ครับ เนาะก็ซอฟต์แวร์นั่นแหละ วันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมา cast เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เห็นแบบหายตัวกันไปนาน ก็เลยมา cast กันสักนิดก็คงไม่ผิดปัญหาอะไรนะครับ เนาะ ก็ cast เกมนิดๆหน่อยๆถ้ามีเสียงรบกวนดังๆอะไรมากๆก็ขออภัยอย่างแรงนะครับ คือวันนี้ผมไม่ได้ cast ในห้องของผมนะครับ อะไรเพราะตอนนี้ยังไม่ได้คอมเลย เหมือนคลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะครับ คือถ้าผมได้คอมเมื่อไหร่ผมจะ cast เกมแบบ ไม่รีรอนะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้นะครับ เสียดาย เสียงน้องสาวผมเองครับไม่ต้องกลัว นะเดี๋ยวผมลงไปห้องดีกว่า ห้องที่ผมใช้ cast เกมนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ออกจากห้อง ผมจะอาบน้ำครับ จะไปก่อนไปยังห้อง ที่สำหรับ cast เกมนะครับเนาะ ก็เรียกว่า น่าสนุกกันพอสมควรนะถ้า cast จริงๆนะ คือผมจะ cast ในคอมนะ ผมจะขอไม่บอกก่อนนะครับ ว่า ผมจะ cast เกมอะไรเนาะ นะผมขอเงียบไปก่อนนะ นี่ก็มาคุยกันสักนิดนึงนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ เราจะไม่ดูคลิปเราจะไม่มีวิดีโอแล้วครับ เราจะไม่ตัดนะครับ มีเสียงปลานิดหน่อยนะงั้นก็เริ่มกันเลยเนาะไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาครับ Subway ครับ ก็ นี่เป็นเกมที่น้องสาวผมเล่นก่อนหน้านี้นะครับ เนาะ ก็เราก็มาเล่นตามน้องไปทีหลังนะครับ ก็ไม่ต้องถามทำไมผมถึงมีเสียง ฟืดฟาดฟาดนะครับ คือผมเป็นหวัดนะครับช่วงนี้ นะครับได้ยินไหมครับทุกคน ผม คิดว่าคงไม่ได้ยินงั้นลดเสียงหน่อยดีกว่า โอเค ได้ยินผมหรือยัง ฮัลโหล เช็คเช็คเช็ค น่าจะได้ยินแล้วนะเพราะเสียงเกมรู้สึกว่าเบาลงมากเลยอะ โอเคนะครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะเงียบไว้ก่อนนะ เมื่อกี้ผมพูดอะไร เพราะเป็นเรื่องน่าอาย ใครเชื่อก็บ้านะครับ อ๋อ ถ้ามีใครถ้าถามผมว่าหายไปไหนมา ตั้งนาน ผมรอคอมนะครับ คือไม่ใช่อะไรหรอก แค่รอ คอมพิวเตอร์สำหรับ cast เกมนะครับ ให้ทุกคนได้ดู ก็แค่นั้นแหละครับ รอได้มันนะครับ ก็ สัญญากับ แม่ไว้นะครับ ว่าถ้าแม่ได้เงินมาตามจำนวนที่กำหนดครับ แม่จะซื้อ อะไรอะ คอมพิวเตอร์ให้นะครับ1ชุด ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ cast เกมในโทรศัพท์มานานนะครับ ก็มา cast ในคอมสักครั้งก็น่าสนุกดีนะ ประมาณนี้ครับ ก็อยาก cast นะครับ ในคอมก็อยาก cast มากเลยนะ น่าจะตะคอกเสียงทำไมเนาะ โอเคนะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะ ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอ cast เกมก่อน โอเคนะครับ เมื่อกี้คือมารดาของผมเองนะครับ ขอความช่วยเหลือจากผมนะครับ อุ้ยตาย ไม่เป็นไร เราไม่แคร์นะครับ เราไม่แคร์ เราเล่นเก็บเงินไปชิวๆนะครับ ตอนนี้ก็มี 23,000 แล้วน้องเก็บเงินได้เยอะมากนะครับ ไม่ซื้อตัวอะไรเลย เราไปดูตัวกันดีกว่าครับเราจะเก็บไม่ถึงนี่ครับ 95,000 เราจะซื้อ skin นี้นะครับ วงเล็บน้องอยากได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกน้องอยากได้ตัวนี้นะครับ ก็จะพยายามเก็บให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ชิ้นตัวนี้ซื้อนินจาได้นะเนี่ยอยากได้นะนินจาชอบชอบชอบ มีตัวนี้ด้วย ไม่ใช่ตัวนี้ดีกว่าใช้ตัวผู้หญิงครับ ตัวถนัดนะครับ เรียกไม่ใช่ไม่ได้ถนัดหรอกแค่เล่นบ่อยเฉยๆนะครับตัวนี้โอเคไปกันเลย โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าเหรียญจะอยู่แบบนี่โอ้ยมีการกระตุกนะครับเล็กน้อยครับ ตอนเริ่มเกมรู้สึกมีการกระตุกนะครับเพราะพื้นที่รู้สึกว่าจะไม่เพียงพอมากพอนะครับ ก็ cast เกมชิวๆกันไปนะ ถ้าผมได้คอมใหม่ผมจะ cast เกมก่อนนะบอกไว้ก่อน คือมีเพื่อนผมถามมาครับเป็นเพื่อนที่ cast เกมด้วยกันนะครับ ก็ประมาณว่า ถามผมมาว่า ถ้าได้คอมมาเนี่ยจะไลฟ์เลยไหมหรือยังไงยังไงอย่างเงี้ยครับ บอกว่าผมจะ cast ก่อนนะ ผมเลือกที่จะ cast เกมก่อนก่อนที่จะ live stream นะครับเพราะอะไรเพราะผมยังทำไม่ทันเลยไม่เป็นเลย ผมเพิ่ง เป็น นัก cast เกมได้ไม่นานนะครับ ก็ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับก็เป็นนัก cast เกมตอนนั้นแหละครับ อะไรผมถึงเป็นนัก cast เกมผม ตอนแรกผมไม่อยากเป็นหรอกแต่พอผมเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ชอบพูดกับตัวเองในห้องน้ำบ่อยมั้งน่าจะประมาณนั้น เป็นคนที่พูดกับตัวเองบ่อยนะครับ พูดกับว่าวันนี้เราก็อย่างนี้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 นะครับ ก็เลยติดเป็นนิสัยนะครับ เลยว่าเราน่าจะแชร์ประสบการณ์อะไรที่นิดหน่อยนะครับให้กับ คนดูที่ดูเราอยู่ครับคนติดตามครับ ถ้าใครติดตามผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามผมนะและถ้าใคร เขาเรียกว่าอะไรเดีย ใครถูกใจก็ขอขอบคุณนะครับและถ้าใครคอมเมนต์ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาคอมเมนต์ในคลิปผมครับ คือไม่ใช่อะไรหรอกผมชอบการคอมเมนต์ชอบความคิดเห็นของทุกคนนะครับ แต่ขอร้องอย่างเดียวอย่าด่าได้เปล่า แค่นี้ครับ สิ่งที่ผมจะขอก็คืออย่าด่าผมได้ไหม เพราะการด่าของผมมันทำให้ผมรู้สึกเศร้าสลดเสียใจ ครับผมจะไม่แบนนะครับไม่แบนเลยนะ ไม่แบนคนที่ด่าผมนะแต่ เขาเรียกว่าอะไรให้รู้จิตสำนึกหน่อยครับ ว่า คนเราอ่ะ ไม่ควรจะด่ากันทั้งที่ไม่รู้จักนะครับโอเคตอนนี้ก็เล่นไปครับสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้เงินเก็บทำไมได้เหรียญเดียว2เหรียญ น้อยไปเปล่า ก็เล่นได้ไปสักพักนะครับตอนนี้เราก็ ผ่านไป7นาทีเนาะ ผมก็แคสนานไม่ได้นะครับเพราะผมจะต้องมีภารกิจมีงานอื่นที่ต้องทำนะครับ <coughs> นะ ถ้าถามผมว่าผม อายุเท่าไหร่ หลัก10ครับ ไม่ถึง20นะ อยู่ที่10อยู่นะเป็นเด็กอยู่นะครับ ถ้าเสียงใครว่าเสียงใครว่าผมเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่นะ ผมอายุแค่หลัก10อยู่นะ ไม่เยอะนะเนี่ยไม่เยอะอายุน้อยอยู่ ตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรนะ ไม่รู้จะแคส ครั้งแรก อะไรดีพูดอะไรดีไม่รู้นะครับ เนาะ เอาไปดิป้ายโอ้ยเกือบ คำว่าอดเงินมันเป็นสิ่งที่ร้าย เลวร้ายไม่ใช่ร้ายแรงเลวร้ายครับชื่ออุ้ยนึกว่า รอดไม่ได้ ชื่องอ นะ ครั้งนี้เรามาดูกันว่าผมได้เงินสักกี่บาทครับ ให้ดูเงินนะอย่าดูสถิติผมนะ ผมเล็บสถิติผมแย่ ผมเป็นคนที่ไม่เล่นเก็บเอาสถิติผมเป็นคนเล่นเก็บเอาเงินนะครับ คือถ้าเล่นซอฟต์แวร์ของผมเองอะ เดี๋ยว ผมจะเล่นได้ไม่โอเคไงตัวผมไม่ใช่ได้โหดนะครับคือเล่นใช้ตัวซอมบี้นะครับผู้หญิง ที่เป็นซอมบี้อะเล่นตัวนั้นอะนะครับ แล้วก็ซื้อได้ครบเกือบทุกตัวนะครับจะเป็นตัวใหม่ๆที่กำลังมาครับอย่างตัวไอ้90,000อะ แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีนะ อย่างทำไมผมถึงเลิก ไม่ใช่เลิก ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลิกแคสเกม บอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้เลิกนะครับ ผมแค่หยุดนะครับ หยุดแคสไปช่วงหนึ่ง เพราะรอคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อผมจะ อยากแคสเกมในคอมบ้าง ประมาณนั้นอะ ถ้าแคสเกมในโทรศัพท์อย่างเดียวเดี๋ยวก็เบื่อตายครับ ประมาณนั้น ในโทรศัพท์มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ ในคอมสนุกกว่าครับสำหรับผมนะ ทุกคนอาจได้ยินเสียงผมจิ้มโทรศัพท์แรงๆแล้วดังปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก อย่าสงสัยเลย ว่าเรากำลัง <laughs> รีบนะครับ อ๋อโอเค โฆษณานะครับ นะ ก็ ยังไงต่อดีอ่ะ นี่เขาบอกว่าวันนี้ก็ จะสุ่มสักกล่องกัน สุ่มสักอย่างสักอย่างนะอย่างเดียวพอ ก็เกรดให้น้องหรือสุ่มดีกว่านะครับสุ่มกล่อง เราจะมาสุ่มกล่องหนึ่งอย่างกันนะครับ โอเคไปเลย 3 2 1โอ้ดีบูทรีแอคชั่นนะครับ ไฮเปอร์บูทนะครับงั้นคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับกับการจบในโฆษณานี้นะครับตัดจบนะครับเราไม่ต้องการอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมของผมนะครับ ขอขอบคุณมากขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์แต่ให้ดีขอกด Subscribe นะครับ แต่อย่าลืมนะครับการ Subscribe ไม่ใช่สิ่งสำคัญการคอมเมนต์นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูของเขาขอบคุณมากครับ ไปละ